สาธุค่ะทุกคน เห็นคลิปนี้มาเลยนะคะ ติดขัดอะไร อยากชีวิตเป็นขาขึ้นนะคะ อยากขอขมากรรม อยากล้างกรรมนะคะ ให้มาลอดกำแพงแก้วนี้ค่ะ บอกเลยว่าพลิกชีวิตหลายคนมาก รีวิวเยอะมากนะคะ ยิ่งวันพุธนี้นะคะ ตรงกับวันพระด้วย และตรงกับวันราหูด้วย แค่ได้มาลอดกำแพงนะคะ และบอกเลยว่าองค์พระราหูองค์นี้ที่อยู่วัดทองบางพรมตลิ่งชันกรุงเทพนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มาก รีวิวเยอะมากนะคะ ลูกบ้านได้โชคได้ลาภจากคนที่ไม่เคยถูกเลขถูกหวยเลยค่ะ ได้โชคได้ลาภกลับไปนะคะ บางคนลูกหนี้เจ้าหนี้ทั้งหลายใช้คืนภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ ใครที่อยากมาไหว้พระราหูนะคะ วันพุธวันที่ 25 ตรงกับวันพระด้วย เราจะมีพิธีบวงสรวงใหญ่พระราหูแบบนี้นะคะ และจะมีห่มสไบแก้ชีวิตที่ติดขัดด้วย เป็นบุญที่ใหญ่แก้ดาวเกต เวลาอาจารย์ดูดวงแบบโหราศาสตร์นะคะ อาจารย์ก็จะใช้โหราศาสตร์ที่ทำนายค่ะ เวลาที่จะแก้ดวงดาวเกต คือการทำบุญใหญ่ๆนะคะ เสริมชีวิตขาขึ้น และที่สำคัญนะคะ ใครมาก็จะได้เจิมมือกับพระอาจารย์นะคะ มีอาจารย์เต่าอาจารย์จอร์จนะคะ ทุกคนท่านศักดิ์สิทธิ์มาก ใครที่อยากมาเจิมมือนะคะ แล้วแต่ทำบุญตามศรัทธาค่ะ รายได้ทุกบาททุกสตางค์ที่เจิมมือดูดวงนะคะ อาจารย์จะนำไปช่วยน้ำท่วมค่ะทุกคน ใครที่อยากมาพิธีนี้นะคะ มาเลยวันพุธนี้นะคะ ตรงกับวันพระด้วย ตรงกับวันพุธด้วยนะคะ วัดทองบางพรมตลิ่งชัน เดี๋ยวแอดมินนะคะ จะขึ้นรายละเอียดไว้ให้ ส่วนใครที่อยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ มาไม่ได้ เราก็จะมีฝากรายชื่อรายบุคคลนะคะ ออนไลน์ใส่แผ่นทอง แล้วแผ่นทองนั้นจะนำไปหล่อพระนะคะ สวดเสริมชีวิตขาขึ้น สาธุ ใครที่เห็นคลิปนี้อย่าลืมแชร์ออกไปเป็นธรรมทานนะคะ แล้วพิมพ์ในคอมเมนต์ว่าเปิดดวงสาธุค่ะ